สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราจะพา กัน ไปเที่ยวบ้านกกอกนะคะ บ้านของลุงพลนะคะ แม่แตนนะคะ ติดตามพวกเราไปเลย ใกล้จะถึงบ้านลุงพลแล้วนะท่านผู้ชม เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย พวกเราก็เดินทางกัน นานพอสมควรเนื่องจาก คุณสิริบอกไปซอยโน้นซอยนี้นะคะ ก็เลย ต้อง สาวแพนต้าต้องลงถามบ้างอะไรบ้างนะคะ บางทีเรา เชื่อสิริก็ไม่ดีนะคะมิฉะนั้นแล้วเราก็ต้อง เดินทางไปเที่ยวไหนก็ ไปทางหลักนะคะอย่าเข้าซอย ถ้าเราไม่มั่นใจก็คือจอดรถถามนะคะ ก็วันนี้ เราจะไปบ้านกกอกกันจ้า ถึงแล้วค่ะกกอกกกอกจ้า บ้านกกอกถึงแล้ว เราก็มาถึงแล้วนะจ๊ะ สาวนา สาวแพนต้าแพนต้าพาเลาะนะจ๊ะ ก็มาฮอดแล้วเด้อพี่น้องปองป่ายมาถ่ายทำให้พี่น้องได้ชมบรรยากาศ เย็นสบายพบกับนางแบบสวยค่ะเอาโหลดแพนต้า แพนต้าโอ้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  เฮ้ยพี่น้องปองป่ายมวนซืนโฮ สาวอายณนครก็ ขอถ่ายรูปไว้เป็นสัญลักษณ์เป็นหลักฐานว่า มาเยี่ยมบ้านกกอก แล้วนะจ๊ะ คุณลุงพลคุณป้าแตนก็ วันนี้ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ สาวอายณนคร ถึงแล้วค่ะ บ้านลุงพล บ้านป้าแตนนะจ๊ะ รถเยอะมาก แล้วก็ชมตลาดนัด ลุงพลป้าแตนนะจ๊ะ ชาวบ้านกกอก เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็ ธุรกิจคงดีมากนะคะ รีบโกยเอาเด้อพี่น้องให้ขายดี มันมานสุขูสุคน เอาดูบรรยากาศนะคะ บรรยากาศ เห็นแล้วชื่นอกชื่นใจกับชาวบ้าน ข้าวหลาม อ๋อ สลาหวานหวาน มีข้าวหลามด้วย คุณนายซื้ออะไร คิดฮอดแม่เนาะ พอดี คุณนายมาซื้อ เยี่ยมตลาด เยี่ยมตลาดบ้านลุงพลนะคะ สวัสดีค่ะ ติดตามอยู่นะคะ
สวัสดีครับ
ติดตามช่องอยู่นะคะ
อุ้ยเห็นหน้าตัวจริงจะได้เลย
ค่ะ กล้วยหวีเท่าไหร่คะ
ใช่ครับมี VY ครับ
ค่ะสาวแพนต้าแพนต้าค่ะ
อ่า ครับผมขอบคุณมากครับติดตามอยู่นะครับ
อันนี้กล้ว ย
เอ๊ะนี่มาจากไหนครับผมนี่
มาจากนครพนมค่ะ
อ๋อนครพนมครับ
ค่ะ นครพนม ค่ะ สาวแพนต้าแพนต้า
สวยนะนี่
มีปลาร้าด้วย มีปลาร้า ถุงเท่าไหร่คะ 7กล้วยหวีละ50อันนี้15ไป กล้วยเยอะมากนะคะท่านผู้ชม เยเมืองมาละ ถึงแล้ว สวัสดีค่ะ ค่ะ อันนี้สาวนครพน ม โอ้ท่านผู้ชม วันนี้ลุงพลไม่อยู่เหรอคะ อ๋อ พรุ่งนี้มา วันนี้ไม่เจอลุงพลนะคะ วันนี้ คุณยายจำลองสวัสดีค่ะนี่นะคะ สาวสาวเตาลือบ้านกกอก สวัสดีค่ะ ติดตามอยู่นะคะ ค่ะ FC ติดตามอยู่ คุณแม่จำลองนี่คุณแม่จำลองอยู่ตรงนี้นะคะสาวแพนต้ามาเจอแล้ว เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกับแม่จำลองดีกว่าเนาะ นี่นะถ่ายตรงนี้
อ๋อได้ค่ะโอ้ได้ได้ป้าถอน
เพราะว่าหนูถ่ายวิดีโอตรงนี้ค่ะ
ตรงไหนนะคะ อ๋อได้ ได้ได้ค่ะ
เพราะว่าหนูอัดวิดีโอไว้แล้ว
อ๋อมาจากไหนนะคะนี่
จากนครพนม
อ้าวโอเค สวยค่ะสวย เดี๋ยวนะ หนึ่งสองสาม สวยมากค่ะ เดี๋ยวนะ ได้เห็นลุงพลยินดีต้อนรับด้วยไกลๆนิดนึง เดี๋ยวจะขยับเข้าไปใหม่นะคะ อีกนะคะ สวยค่ะ ทำยังไงจะได้ถ่ายด้วย ทำยังไงจะได้ถ่ายด้วยคะ โอ้ จากนครพนม จากกาฬสินธุ์ค่ะแต่ว่ามาจากนครพนมวันนี้ ก็เลยมาทางนี้
หนึ่งสอง เอ๊ะขยับไปนี่หน่อยได้ไหมครับรูปไม่เห็นรูปโอเค
เออ ไม่เห็น
เห็นแล้วครับนี้ โอเคนะครับหนึ่งสอง โอเคครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
อันนี้ก่อนครับ เดี๋ยวก่อนครับเห็นไหม
สวัสดีค่ะ
เห็นไหมครับ ครับไหม
ไป เดี๋ยวเราไปถ่าย ยายเมือง ยืนเลย วันนี้คุณลุงพลไม่อยู่นะคะกับป้าแตนก็เหลือแต่ป้าถอนกับ
เหลือแต่ป้าถอนกับป้าอะไร
โอเค ยายเมืองเข้าไป เอาหันหน้ามา FC นะคะ FC ป้าแตน <laughs> ยายเมือง FC ป้าแตนนะออกมา บรรยากาศรอบๆก็
เออเห็นบ้านลุงพลเลยหนึ่งสอง เจ้านั่นละเว้าของเจ้างามๆเราถ่ายเอาล่ะ บ้านละ
สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะวันนี้เราก็มาบ้านลุงพลนะคะแต่วันนี้ลุงพลไปรับงานนะคะ
บ้านแม่ชมพู่อยู่ไหน
แล้วก็ วันนี้ก็ป้าหลอนกับ คนที่ ช่วยดูแลนะคะ ดูแลบ้านให้ขอขอบคุณทุกท่านค่ะ FC อย่าลืมติดตามนะคะ ช่อง YouTube สาวแพนต้าแพนต้าสวัสดีค่ะ
เอาไป
สวัสดีค่ะวันนี้ก็อุดหนุนนะคะอุดหนุนป้าถอน ป้าถอนใส่ถุงให้เพื่อนเลยหนูเอาใหม่
อ่ะพี่ดาว
อุดหนุนค่าถ่ายรูปด้วย อุดหนุนป้าถอน ป้าถอนอันนี้ป้า จำลองอุดหนุนป้าจำลองด้วย อ้าวขอบคุณค่ะ ซื้อขนมจีนนะไหนนะอะไรที่ ของคุณพี่ ของคุณพี่ได้ถุงเดียวของนี่นะคะอุดหนุน
เหมือนมาม่า
เออแมนแมน มันเหมือนเส้นมาม่า
มาม่าแห้ง
ต้มน้ำเดือดๆแล้วก็เอาลง
15 นาทีค่ะ
ค่ะ
เราอยากทำน้ำอะไรอะน้ำยาก็ได้หรือกินกับส้มตำก็ได้
ใช่ใช่ หนูซื้อมาต่างประเทศบ่อยไปซื้ออยู่โคราช ค่ะรู้แล้ววันนี้จะมานึ่งกับป้าถอน
ยายลองป้าถอน
ป้าถอน
ยายลองจะตัวใหญ่กว่า
ใช่ค่ะ
นิดนึง
โอเค ค่ะ เจ๊เมืองอ่ะเจ๊เมืองหาเห็ด ดีใจกับลุงพล FC ต่างจังหวัดมาเยอะมาก เห็นแล้วชื่นใจ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมช่อง YouTube สาวแพนต้าแพนต้านะจ๊ะ ก็วันหน้าที่เราจะไปเที่ยวที่ไหน เราก็จะ ไปถ่ายทำให้ทุกท่านได้ชมนะคะ อย่าลืมติดตามช่อง YouTube สาวแพนต้าแพนต้าฝากกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณสถานที่บ้านลุงพลป้าแตนนะคะ บ้านกกอกนะคะ จังหวัดมุกดาหารนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดติดตามไว้เลย พวกเราจะพาท่านไปเที่ยวสถานที่ต่างๆนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ